สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะมาพบกันกับแม่จ๋าพาเพลินกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนมากิน อ่า ซุปมะเขือฝีมือคุณนายแม่นะคะ นี่เลยนะทุกคนคุณแม่ฝีมือคุณนายแม่ทำเองนะคะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย ตักโชว์หน่อย ตักโชว์หน่อย นี่ เดี๋ยวเรามากินซุปมะเขือกับคุณนายแม่ค่ะวันนี้เดี๋ยววันนี้ยกหน้าที่ให้คุณนายแม่นะคะ เลยที่เขามาเบิ้งโน่นหนาตูมอุ้มยุ่มอยู่ <laughs> มามากินข้าวกับยายมาอย่างนี้
มากินข้าวกับยายเด้อมาเด้อ ซุปมะเขือเด้อ เป็นมันแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ โอ้ย
แซ่บนัวคือเก่า
แซ่บนัวค่ะ
อืมอืมอืม ลวกผักขา
อืม
ลวกผักขาผักกาดขาว
นี่ก็ เบิ่งหลายคลิปแล้วก็จำจำก็มาเว้านะคะ เขาเว้าแบบใด บ่แซ่บบ่แซ่บ เที่ยวเขายิ้มเขานะก็ยิ้มใส่กล้องมัน
อือหือ อืมแซ่บ บ่ได้กินมาโดนแล้ว มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกันเด้อ ข่อยเป็นลาวขี้ข้างเว้ากันจั่งซี้
อร่อยไหมคะ
แซ่บอยู่
แซ่บ
ก็สิอิ่มแล้ว กินข้าวกับบักม่วงสุกจานหนึ่งแล้ว แซ่บแซ่บอยู่
ยิ้มใส่กล้องมั้งสิ เด้อ
ยิ้มบ่ไหวมันแซ่บอยู่ มันกำลังแซ่บมันเลยยิ้มบ่ไหว อือหือ
คุณนายแม่อยากลอง อยากลองทำคลิปกินนะ เลยจัดให้นะ วันนี้ให้เป็น วันนี้ให้เป็นนางเอก วันนี้ให้คุณนายแม่เป็นนางเอกค่ะ
อื้อหืออ่อนอ่อนผักขากันได้ โอ้ยกรอบแท้ๆ ผักขาสวนปลูกเองค่ะ ปลูกเองรดน้ำเอง โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ สงกรานต์ลูกก็ซื้อแต่เนื้อแต่เถิกให้กินหลายซะเลยอยากแบบนี้
โอ้อันนี้ไม่
แซ่บแท้ๆ
อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ นี่นะ ซุปมะเขือของคุณนายแม่เขานะ มีมะเขือเทศด้วยนะ <laughs> อันนี้ฝีมือนางจัดฉากเองนะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจากคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการเทสเนาะ เป็นการเทส ถ้าลองถ่ายทำคุณนายแม่เขาก็อยากจะลองเป็น อ่า ยูทูบเบอร์นะคะ ก็ลองให้คุณนายแม่เนาะ แล้วเอาไว้เดี๋ยวให้คุณนายแม่ไปฝึกแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปวิดีโอคลิปใหม่กันอีกทีหนึ่งนะคะ
อันนี้ผักกาดดอง
โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย